สวัสดีครับ วันนี้สโจจะนำเสนอเมนูด้งที่ขายดีมากนะครับ ไม่ว่าจะอยู่อาโรอิทูทองหล่อหรือไฮโซซูชิ ขายเป็นคู่นะครับ คู่ละ 350 บาท คู่แบบนี้นะครับแซลมอนแล้วก็ตับห่านแบบนี้เนี่ยฮะ ขายเป็นคู่ตก ด้งละ 150 บาทนะครับเนี่ยขายดีมาก ด้งก็จะมีหลายเซตหลายคู่นะครับ ขายเป็นคู่ คู่ละ 300 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นนิสิเกะไข่หวานนะครับ แล้วก็เป็นคู่โมริตับห่านปลาไหลแบบนี้นะครับ อยู่ที่คนชอบนะครับ ด้งโทรสั่งได้นะครับไฮโซซูชิอารุยทูทองหล่อ ขายกันถูกๆแบบนี้นะครับ สรุปด้งละ 150 บาทแบบนี้ไม่มีนะครับ ตับห่านแบบนี้แซลมอนฟูนๆแบบนี้นะครับ โทรสั่งได้นะครับไฮโซซูชิอารุยทูทองหล่อ โอเค